รังงามๆเลยครับ ผึ้งหลวงเดือนห้า เต็มเต็มเลยพี่น้อง เต็ม ลูกชายกำลังชำแหละ น้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้อง โอ้ยอย่าให้ฮุกบีบเขา กดมันลงไปหน่อย โอ้ยพี่น้องฉ่ำๆเลย ดูแล้วลูกดูแล้ว อ่าพี่น้อง กำมังยังไง ครับ สอง เทียนตองพี่น้องเทียนตอง มันมัน โอ้ย สวยมาก พี่น้อง
อืมหอมหลุ่มเลย กินเล็กในก็หอมหลุ่มเลย
<laughs>
หอมหลุ่มเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณสี่โลครับ
น้ำสวยๆพี่น้อง
อันนี้หยอดลวงครับ ไม่ได้ต้องแยกถุงนี่เดี๋ยวแกะดูก่อน
สวยงาม แต่มันหยอดลวงนี่
อันนี้มันหยอดในรังครับ เที่ยวที่สามครับเป็น น้ำลามโคนเลย หยอดในรังเต็มบึบ
เอาออกมาใส่หนัง สุดยอดเนาะ
นี่ครับ แม่ ไม่ออก
น้ำฉ่ำๆเลยเนาะ
มี มีแต่แม่เก๋เลยครับ
น้ำฉ่ำๆหยอดอย่างเดียว
นี่ครับอ่ะ
สุดยอด เจาะรู รูแล้ว นี่ ขึ้นเดือนห้าบุ้ยไหล ฉ่ำๆนะครับ เหนียวนุ่ยๆเลย
เหนียวครับนานี่แต่ถ้าหนาฝนอีกอย่างหนึ่งครับ
โอ้ย
ตัว
ตัวเยอะ
เดี๋ยวไปคัดแยกตัวออกครับอันนี้
ยอดเลยครับ ขึ้น รวมแล้วก็จะได้อยู่จัก
ถอดถอดอยู่บ้านเท่าไหร่
เจ็ดแปดโลเนาะ ถึงไหมได้อยู่ตรงเนาะ
ประมาณเจ็ดโล
ประมาณเจ็ดกิโลพี่น้องวันนี้ เปลี่ยนสอง มานเด็กใน
เอาแต่อย่าเผาด้วยครับ
ยอด มันทอด ตังสวยๆ
ตัวงามๆเลยครับ ตัวเต็มๆเลย
นี่น้อยตัวหนึ่ง หอยน้ำต้นอยู่
จับบอกเลย
<coughs> ครับผมผลงานวันนี้ออกแล้ว เจ็ดถึงแปดโลนี่แหละพี่น้อง น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะผึ้งหลวง ครับผมชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องสองผู้เฒ่า Channel นำเด้อพี่น้อง อันนี้ช่องฝากช่องของลูกชายนะเด้อพี่น้อง ช่องกิตติพงศ์ Music Channel ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe นำเลยเด้อพี่น้องเลย ช่องกิตติพงศ์ Music Channel เลยพี่น้อง ครับผม คนจีผึ้งพี่น้อง ปิดคลิปไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ